วันนี้น้องเอวินช่วยป๊าป๊าเอาอาหารมาให้เป็ด เอาข้าวมาให้เป็ด เอิ้นมันแม่ครับครับแม่ น้องเอวินซอยป๊าป๊าเกียเป็ดเด้อมื้อนี้ น้องเอวินครับ เอาข้าวมันหลายๆ เลี้ยงเป็ดนะคะ เป็ดหลายอยู่ ของน้องเอวิน น้องเอวินเกียเป็ดค่ะ น้องเอวินเกียเป็ดเด้อค่ะ เป็ดน้อยหลาย เอามันหลายๆ เทออก เอามันหลายๆ เออ เทออก เอากระลับมา วันนี้เกียเป็ดครับ เห็นไหม เอวินดูกล้องก่อน เป็ดน้อยครับ เห็นไหม นี่เอวินเกียเป็ดดีดีเด้
เป็ดหมด
หมดแล้ว หมดแล้วก็บ๊ายบายนี่ไหมล่ะ บ๊ายบายกล้อง หันหน้ามาพี้ หันหน้ามาพี้แม่
บ๊ายบาย
มันไปแล้ว หมดแล้ว ปลาเฮาซั่น